ในกลุ่มค่ารับรองเนี่ยใบกำกับภาษีต่อให้มีภาษีซื้อเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถใช้ภาษีซื้อได้นะเพราะสูงสุดของค่ารับรองที่เป็นเพดานบนสุดคือสูงสุดที่สรรพากรรับได้คือสิบล้านต่อปีหากคุณรู้สึกว่ามันดีและมีประโยชน์ต่อธุรกิจแล้วมันเกินกว่าที่สรรพากรกำหนดหากเป็นครูอัดนะขวัญก็จะพูดเลยว่าการซื้อของไปสวัสดีปีใหม่เนี่ยให้คุณจำไว้ว่ามันเป็นของให้ลูกค้าโดยเสน่หาถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยมันเรียกว่าค่ารับรองนะคะข้อที่หนึ่งที่คุณควรต้องรู้ในเรื่องนี้นะคะ ข้อที่สอง มาดูเงื่อนไขของค่ารับรองกันบ้างทางกรมสรรพากรค่อนข้างที่จะอนุญาตให้ใช้ทางภาษีเนี่ยน้อยมากในธรรมเนียมธุรกิจเนี่ยเราซื้อกระเช้าซื้อของไปสวัสดีปีใหม่นะคะเราพาลูกค้าไปกินข้าวมีบิลใบเสร็จตามร้านอาหารตามโรงแรมเนี่ยเรามีเอกสารทางบัญชีถูกต้องครูย้ำอีกครั้งนะคะทางบัญชีถูกต้องแต่ว่ากรมสรรพากรถามว่าสรรพากรจะรู้ได้ไงว่าคนที่คุณพาไปกินข้าวดูหนัง พาไป entertain ซื้อของให้ไม่ใช่แฟนคุณไม่ใช่พ่อแม่คุณไม่ต้องถ่ายรูปมาให้ดูหรอกงั้นเอกสารคงจะท่วมออฟฟิศอ่ะมันก็เลยเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลค่อนข้างมาก มีความเป็นส่วนตัวปนอยู่นะคะมีความเสี่ยงที่จะเป็นรายจ่ายส่วนตัวปนอยู่ค่อนข้างมากแล้วมันเป็นเรื่องของเสน่หาก็ค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะมันก็เลยทำให้กรมสรรพากรมองว่าไม่ควรใช้เยอะ ต้องเข้าใจสรรพากรก่อนนะว่าทำไมเขาถึงให้เป็นแบบนี้นะคะพอไม่ควรใช้เยอะเนี่ยแม้เราจะเลี้ยงข้าวลูกค้าซื้อของให้ลูกค้ามีใบเสร็จทุกอย่างถูกต้องมีวงมีแวตถูกต้องกลุ่มค่ารับรองใช้ภาษีซื้อไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะไปซื้อจากแหล่งใดก็ตามเนี่ยนะคะมันใช้ภาษีซื้อไม่ได้เนื่องจากว่าแบบนี้นะคะในกลุ่มค่ารับรองเนี่ยใบกำกับภาษีต่อให้มีภาษีซื้อเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถใช้ภาษีซื้อได้นะ เพราะว่ากลุ่มในสรรพากรไม่ให้มีความเป็นส่วนตัวปนแล้วแยกยากไม่ต้องถ่ายรูปมารำคาญไม่อยากดูนะคะข้อสามที่คุณควรต้องรู้ก็คือข้อจำกัดไม่สามารถใช้ได้หมดสรรพากรเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์มานะคะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากสิ่งใดก็ตามที่มากกว่าระหว่างรายได้กับทุนจดทะเบียน พูดดูยากจังเลยเดี๋ยวไม่ใช่เพจบัญชีอย่างง่ายให้จำไว้อย่างนี้สรรพากรเขาถามว่าองค์กรคุณใหญ่ไหมถ้าใหญ่แปลว่ารายได้เยอะถ้าใหญ่อะแปลว่าทุนจดทะเบียนเยอะฟังต่อนะคะแล้วระหว่างทุนจดทะเบียนกับรายได้อะไรมากกว่ากัน บางคนบอกว่าพี่มีทุนจดทะเบียนห้าล้านเองแต่พี่มีรายได้อะประมาณห้าสิบล้าน ห้าล้านกับห้าสิบล้านอะไรมากกว่ากันคะห้าสิบล้านใช่ไหมแต่บางองค์กรบอกว่าพี่เพิ่งเปิดบริษัท พี่มีทุนจดทะเบียนห้าล้านรายได้พี่เพิ่งอยู่ประมาณสองล้านเองอะไรมากกว่ากันคะ ทุนจดทะเบียนแปลว่า ในเรื่องตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบระหว่าง A กับ B สิ่งใดมากกว่าในปีนั้นให้เลือกนำสิ่งนั้นมาคำนวณขอบเขตค่ารับรองดังนั้นสิ่งที่ครูกำลังจะบอกก็คือกรมสรรพากรให้เอาระหว่าง A กับ B เนี่ยรายได้กับไอตัวทุนเนี่ย มาเทียบ compare ระหว่าง A กับ B ดังนั้นโดยส่วนใหญ่ขององค์กรขวัญเนี่ยทุนจดทะเบียนที่หนึ่งล้านหนึ่งที่หนึ่งสามล้านที่หนึ่งห้าล้านเออมันมีหลายตัวใช่ไหมคะอย่างสมมติมีองค์กรหนึ่งทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทรายได้สิบล้าน อะไรมากกว่ากันรายได้เอารายได้ยกขึ้นมาเป็นตัวตั้ง แล้วให้คูณด้วยอัตราเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันฟังดู เข้าใจยากให้คุณจำมาไว้ล้านละ สามพัน นี่คือขอบเขตค่ารับรองที่กรมสรรพากรให้นะมันก็มีขอบเขตอีกสรรพากรให้เงื่อนไขว่าล้านละ สามพัน เขียนไหมคะล้านละ สามพัน ก็เทียบบัญญัติยางไต่ไปแบบนี้แต่ถ้าองค์กรใดที่โอ้โหคงจะเป็นองค์กรใหญ่และเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์รายได้หมื่นล้านละหมื่นล้านใช้ได้สามสิบล้านงั้นหรอก็ไม่ใช่เพราะสูงสุดของค่ารับรองที่เป็นเพดานบนสุดคือสูงสุดที่สรรพากรรับได้คือสิบล้านต่อปีแม้คุณจะ คิด percentage ตามที่สรรพากรกำหนดพุ่งไปทะลุสามสิบล้านสี่สิบล้านก็ไม่ได้สูงสุดต่อปีคือสิบล้านเท่านั้น เคลียร์นะคะ ข้อสี่เนี่ยอยากจะให้จำแบบนี้ว่าหากซื้อของให้ลูกค้า ต่อชิ้นต้องไม่เกิน สองพัน ไม่เกินส่วนที่เกินต้องบวกกลับเข้าใจคำว่าบวกกลับนะ บิลเนี่ยใบเสร็จเนี่ยสมมุติ เก้าพัน ซื้อมือถือให้ลูกค้าสักอันหนึ่งหวังว่าลูกค้าหยิบขึ้นมาจะนึกถึงเราสม่ำเสมอนึกออกไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยสรรพากรบอกว่าซื้อหนึ่งอย่างได้แค่ สองพัน ส่วนที่เกินต้องบวกกลับเรื่องนี้ต้องอยากให้ระวังดังนั้นเนี่ยสิ่งใดก็ตามเนี่ยที่คุณรู้อยู่แล้วว่า มันเป็นธรรมเนียมธุรกิจถ้าเราซื้อ สองพัน เราอาจจะได้แค่กระเช้าเล็กๆมีแบรนด์มีอะไรให้ลูกค้ากินแล้วสุขภาพดีฉลาดขึ้นนะคะมีเปปไทด์มีอะไรพวกเนี้ย หรือหรือได้กลุ่มเซตหนังสือที่เป็นหนังสือสวยๆสักเล่มนึงแต่มันไม่อาจจะไม่แบบเร้าใจให้ลูกค้าจดจำได้สร้าง branding แหม่เสียดายจังเลยเสียตังค์แล้วแต่มันจดจำไม่ได้ขนาดนั้นคุณวางกลยุทธ์ว่าจะซื้อมือถือให้ลูกค้าเนี่ย เก้าพัน แล้วมานั่งคิดเบิกเงินจากบริษัทได้เงินออกจากบริษัทใช้ภาษีซื้อไม่ได้เพราะค่ารับรองใช้ภาษีซื้อไม่ได้นะ บันทึกเป็นค่ารับรองได้แค่ สองพัน ส่วนที่เกินเนี่ยบันทึกไปก่อนตอนคำนวณก่อนคำนวณภาษีต้องมีการบวกกลับดังนั้นเนี่ยของที่ให้อ่ะมันต้องการการ remind branding ให้ลูกค้าจำเราได้หลายอย่างใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่าหากคุณรู้สึกว่ามันดีและมีประโยชน์ต่อธุรกิจแล้วมันเกินกว่าที่สรรพากรกำหนดหากเป็นครูอัดนะขวัญก็จะพูดเลยว่าคุ้มเพื่อให้ลูกค้าจำเราได้และเป็นลูกค้าแบบ key man พอลูกค้า key man จำเราได้นึกถึงเราได้คิดถึงเราสั่งของเราบ่อยๆกำไรนั้นมากกว่าภาษีที่ต้องเสียเพิ่มในเรื่องของอัตราบวกกลับหรือเปล่าสิ่งที่ครูกำลังอธิบายคือครูอาจจะไม่ใช่นักบัญชีที่จะบอกว่าอันนั้นได้นะไม่ได้อันนั้นได้อันนั้นไม่ได้ไม่ใช่นักบัญชีแบบเพียวๆอย่างเดียวอะเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่มีความรู้บัญชีและมีทักษะในการสื่อสาร งานสอนเป็นงานหนึ่งนะคะครูแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็หุ้นส่วนเนี่ยเรายังทำธุรกิจอีก ห้าหก อย่างที่ไม่ใช่ field บัญชีเลยดังนั้นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือ เมื่อคุณศึกษาแล้วคุณเจอขอบเขตในเรื่องของภาษี ถามกลับหาตัวเองว่า ถ้าฉันต้องจ่ายแล้วมันต้องบวกกลับคุ้มไหมล่ะ คุ้มไหม แล้วเราเสียภาษีกี่บาทพันกว่าบาทเหรอ รับได้ เพื่อให้ลูกค้าจำเราได้ เพื่อให้เราไปอยู่บนโต๊ะของลูกค้า เพื่อให้สินค้าของเราไปอยู่ในกระเป๋าของลูกค้า เพื่อให้ของของเราไปอยู่ในออฟฟิศของลูกค้า ให้ลูกค้าจำเราได้ ให้ลูกค้าสั่งเราได้ ดังนั้นเนี่ยจุดนี้หากมันสำคัญกว่า แล้วกำไรปลายทางของสินค้าหรือว่าการ repeat order การซื้อซ้ำเนี่ยมันสำคัญกว่า ถ้าเป็นครูอัดนะ ignore และมองข้ามไปเลยโอเคไหมคะ ภาษีเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ ภาษีคือเรื่องที่เราต้องประหยัดถ้าเราทำได้ แต่บางอย่างที่มันเป็นธรรมเนียมที่มันเป็นกลยุทธ์ แล้วเราต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นหน่อยนึงอ่ะมันโอเค แต่ก็ไม่ใช่ว่าซื้อตะบี้ตะบันซื้อซื้อให้โดยที่ลืมคำนึงเลยว่าการตอบแทนหลังจากนี้มาเนี่ยแค่อยากซื้อแล้วเอาใจลูกค้าทุกคน หรือเราเล็ง prospect เอาไว้เลยว่าคน A คน B คน C พออ่ะตูมเข้าไป แม้มันจะเกินอ่ะไม่เป็นไรนึกออกไหมคะ เดี๋ยวเราไปประหยัดภาษีทางอื่น เอาเงินไปบริจาค ไปซื้ออุปกรณ์กีฬาไปบริจาค เข้าสัมมนาบางอันที่หักได้สองเท่า มันยังมีสิทธิประโยชน์อีกมากมายที่มันสามารถ support ตรงเนี้ยมาชดเชยในเรื่องของบางอย่างที่เราเสียสิทธิ์ไปได้ ดังนั้นเนี่ยหลายอย่างหลายท่านที่ฟังดูอาจจะเพิ่มความกังวลใน limit ที่สรรพากรกำหนด แต่อยากให้ทุกคนนะคะช่วยขยายผลว่าการเรียนรู้ภาษีเนี่ยพยายามมองหาอย่างหนึ่งมองหาทางซอกแซกแบบถูกต้อง ทุกข้อบทกฎหมายมันมีมันมีช่องมีรูอาคารที่ปลูกติดกันน่ะมันยังมีกำหนดเลยว่าจะต้องห่างกันสักกี่เซนกี่นิ้ว กี่อะไรยังไงก็ว่าไปถูกไหมคะระยะห่างเนี่ยเหมือนกันนะในข้อกฎหมายในแต่ละข้อที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นข้อๆไง แต่ละข้อมันก็จะมีทางซอกทางแทรกได้ เหมือนกันบางอย่างเราซอกแซกไม่ได้ละนะคะแต่เราก็ใช้สิทธิ์บางอย่าง benefit บางอย่างมาท่วมมันได้นั่นเองนะเราจะมีอย่างหนึ่งนะ อันนี้นะคะก็คือเป็นบัตรกำนัลเวลาคุณซื้อไปคุณก็เขียนไปเลยค่ะว่าคุณเนี่ยให้บัตรกำนัลเนี่ยกับคุณสมมุติคุณสมชายบริษัทกอไก่จำกัด จากครูอัดบัญชีอย่างง่าย ซึ่งคำอวยพรตรงนี้นะคะ เราดีไซน์ออกมาให้ให้ดีอะค่ะ อันนี้คือด้านหน้าเป็นเหมือนสคสละแต่ครูอัดทำเป็นบัตรกำนัลเนื่องจากว่าพลิกด้านหลังมาเนี่ยจะเป็น New Year Gift นะคะ โดยที่ถ้าคุณซื้อบัตรใบนี้ให้ลูกค้าสัตว์ซื้อบัตรใบนี้ให้ลูกค้า คุณก็เขียนเหมือนสคสแล้วบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวพลิกด้านหลังน่ะแล้วก็ทำตามคำสั่ง สแกน คิว อาร์ Code ส่งรหัสเข้าไปในช่องทางนี้ สามารถถามคำถามได้ฟรีเลย สามสิบ วันลูกค้ารักแน่นอน คุณลองคิดดู ไม่เกิน สองพัน แปลว่าต่อบิลไม่เกินต่อชิ้นไม่เกิน สองพัน สามารถใช้ได้
เดี๋ยวเราออกบิลเป็นต่อชิ้น
ทางภาษีได้อันนี้ถ้าเกิดซื้อไปสมมุติซื้อไปสิบใบเนี่ยไปเก็บไว้เองทยอยใช้ก็ได้ เพราะว่า
เดือน
รหัสเนี่ยมันจะ activate ก็ต่อเมื่อคุณสแกน คิว อาร์ code แล้วส่งรหัสมาให้นะคะแล้วเราพอเช็คตรวจสอบถูกต้องก็สามารถถามคำถามได้เลย สามสิบ วัน มีอะไรก็ถามกันเข้ามา บางคนก็จะซื้อไป ห้าใบแล้วก็ไปใช้เองห้าเดือนหรือซื้อไปห้าใบแล้วให้ลูกค้าไปเลยห้าใบแล้วบอกว่าไปถามในช่วงปิดงบหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะดังนั้นตอนนี้บัญชีอย่างง่ายก็จะมีบัตรกำนัลสวัสดีปีใหม่นะคะให้คุณสามารถที่จะสั่งซื้อได้ให้กับลูกค้าของคุณนั่นเองนะคะวันละกี่คำถามโอ้โหไม่มีเคยมีจำกัดเลยค่ะแต่ว่าเวลาถามเนี่ยนะคะเราจะต้องการเช็คก่อนว่าคุณคือใครคุณมีรหัสหรือเปล่าทุกครั้งที่ถามคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องแจ้งพอคุณสแกนปุ๊บส่งรหัสมันจะการ activate ทันทีเราก็จะจำได้ว่า ไลน์ ของคุณชื่อนี้เราจะแก้ระบบทั้งหมดเลยนะคะว่าจะเมมไว้ว่าคนนี้เท่านั้นที่ถามได้ถามได้จากวันนี้ถึงวันนี้เท่านั้นดังนั้นถ้าคุณซื้อใช้เองก็ได้คุณซื้อให้ลูกค้าก็ได้มันอยู่ในขอบเขตของค่ารับรองอยู่แล้วนะคะก็สามารถติดต่อ inbox ได้นะคะอ่ะสุดท้ายจบเพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์สวัสดีค่ะ